สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับเหรียญเสมาอายุยืนนะครับผม99ปีนะครับหลวงปู่ขันวัดต้นสนนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างน้ำริสร้างถวายนะครับสวยงามมากๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับลงยา7สีตามวันเกิดนะครับมีสีแดงสีเหลือง สีชมพูสีเขียวสีส้มสีฟ้าสีม่วงนะครับผมสุดๆจริงๆครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างอย่างละ1เหรียญทั้งโครงการครับสำหรับท่านที่ลุ้นโชคนะครับเปิดเจอเนื้อตะกั่วแปะสติกเกอร์นะครับรายการที่1ถึง7นะครับก็นำมาแลกเหรียญทองคำได้นะครับ สำหรับรายการนะครับที่8ถึง14นะครับก็จะเป็นเหรียญ หน้ากากทองคำนะครับเต็มพื้นนะครับลงยา7สีตามวันเกิดเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นนะครับผมก็จะมีนะครับเหรียญนาคสอดไส้ทองคำนะครับเหรียญเงินสอดไส้นาคนะครับและเหรียญนาคลงยาฟ้าครับเตรียมตัวรุ้นกันได้เลยนะครับ6มิถุนายนนี้นะครับผม